นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วาสีสี สีสิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอานิเรกเตโช ชัยตุปวังชัยมังกลังตะตุโลกังสุบังกลังอวคาวิวังโห ชัยมังหามงคุณมือนี้แม่นมือดีวันนี้ที่อามุตตะโชคตกไปนี้แม่นตกไม่จัน ขันใบนี้อุ้ยแม่นขันไม่แก้วคุณนั่งคุณแต่งแล้วจึงได้แต่งผ้าควันอยู่ซ่อนล้อนอยู่สายลายมีตั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่ก้อย บัดหน่อยใส่สังวานอาคารลายเรือมากสับปะบอมคู่อันมีทั้งผู้พันและมากี เฝ้าวางหีบดาวดามาลาอ่องหวมเงาเล่ากองแก้วใส่ผ้าขวนส่วนกันมามวนเตาเข้าต้มกล้วยใบสี มีทั้งไก่หน่วยดีเกียงปอดปายอไทยทศพลยันลงมาแต่เมืองฝ่ากวกแกงนาทักเสือคุณสีคุณพันสมศรีสันงามสภาตังจึงมีพระราชอัญญาปรงสิทธิชัยพรบวรเวนวิเศษอนิเรกเตโชชัยตูปวังจยมังครังดังนี้เป็นเข้าปรากฏเข้าเป็นปีสำลิดทิชัยโชคประกอบโยกเป็นมิงเมียควัน ตามสมควรบูรันแต่งไว้ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา ขันสมมาลุงตาเจ้าโคดโปดเก่าไว้เงินขาวลูกสาวกกลูกสาวกลางลูกสาวลาพนั้นมากากวงบ่มาแขนกีลีปูนแปลงดีพ่อแม่ทั้งเต่าแก่และตายายฝนนุ่ยอำปีใหม่ฟ้างามห้องเดือนสามฝูงเบางามมาโคมนางกากวงบ่ให้ห่างเป็นสอง ขอเป็นดองหักยิงเด้อดองเอออุ้ยลูกแก้วกิ่งยังประสงค์ฟูงวงศาตายายเบื้องปวงเจ้างูแล้วตกแต่งปูนแปงกำแพงลูกแก้วปูนแปงแล้วจึงย่อมามีทางอำพางห้องห่วมเฮา เครื่องอาบเจ้าเรือหลายตั้งตายายพ่อแม่เท่าแก่พร้อมสาวบ่าวนองงามมาสยอปาขวนเบื้องขวเจ้าอยู่ลีลายมาสยอปาขวนเบื้องใสเจ้าอยู่ลีเลียนเวียนใส่และเวียนขวนั้นแม่นไข่ทงแจกเหล่าภูมิผู้เฒ่านั่งตั้งบนบัดนี้ก็จะเชิญเอาขวนสองเจ้ามาอยู่เต่าดีกิ้งก็จะเชิญเอาขวนนางงามไม่จะมาเทียมกัวตั้งขวนผู้เจ้าเป็นผัว ว่ามาเยอะกวนเอ้ย โอ้ยว่ามาเยอะกวนเอ้ย ให้เจ้ามาชม ให้เจ้ามาเชยชมขวัญคู่แก้วมาหดแล้วทัดดอกจุ่มพุ่มบานจุ่มเจือแมนดอกทัดเขาตัดตัวเขาควรตางกีสางามตั้งไรเทียมเท่าไม่วันดีควรสมศรีสองเจ้าคอยมาอยู่เต่าในคิงมือนี้วันนี้ควรจะไปเสาใส่เก็บดอกมาลากะไงมาสามือนี้วันนี้ ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายเจ้าอยู่ไข่ชัยยายามคุณมางานเท้าแงนแห เท้าบาคันในวันวันสมซื่นแห่เจ้าขึ้นหน้านางตีนงวงอังกุกกนาดเราเหล็กหลากพี่หลวงในดวงทำกล่าวไว้ ที่นางไงสมควรบริบูรณ์แทนแต่งไว้แบ่งให้เป็นคู่มานำลูกแก้วพ่อแม่เต่าแก่ปลูกแล้วให้เป็นคู่เทียมสอง ให้เจ้ามาปุ่นปองเป็นลูกพ่อปลูกไว้เป็นเฮือนสองบุญเฮืองลูกลางักเกิงหน้าเทียมทันก็จะเจอหน้าควรบาคันให้เจ้ามาเทียมไหลละไมเนื้อผิวบางทรงนางงามอยู่ทาอินฝากฝ่าปูนแปงให้เจ้ามาเฝยแฝงเมียแพงถึงเท่าง่อยงวบเข่านั้นยิ่งที่ราคา ให้เจ้ามีบุตรตาหญิงชายอย่าหน่อยคอยสวงให้พ่อแสนของกับเน้นให้เจ้ามีทุกสิ่งสร้างมาอิงงานคำพญาธรรมตัวองอาจดิดเดกลาเดชาตามตำราเก่าไว้ อินทันในตะไวพรเป็นคำสอนสั่งโลกโตขันแก้วหับปากควันคือดังสวรรค์ตั้งแต่งอินเท่าแบ่งไก่สอนดอกไม้ซ้อนแซมเก่าก็จะเชิญควรเจ้าพร้อมพรำทั้งสองว่ามาเยอะกวนเอ้ย โอ้ ยโอ้ยว่ามาเยอะกวนเอ้ย ยามเมื่อตะวันคำลงลับป่าแสงยามเมื่อตะวันแดงลงลับป่าไม่ควรนางมาเทียมนางยาสา แม่เจ้าเอ็มสวมทากองงามีตั้งผากาสาแพ้ไรซ่อนเสือลัศมีแก้วเหือปากแซวไม่แดงควรจอมแพงให้เจ้ามาเทียมคู่ควรเจ้าอยู่ฝากฝ่าแดนไกลควรจะไปในป่า ควรจะดีลงตาไปเขือควรจะไปเมืองเหนือและเมืองลุ่มควรจะไปอยู่ภูมิเผยน้ำควรจะไปหน้าถ้ำหน้าห้องควรจะไปหลงปองทางมาควรไปข้าอยู่ในเงื่อมอยู่ในเหลื่อมผาสั้นไกลมาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะควรเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยว่ามาเยอะควรเอ้ย ให้เจ้ามาสาเกตเก้าตัดดอกบัวละพันให้เจ้ามาตาจันแม่เจ้าแต่งไว้ให้เจ้ามาตัดดอกไม้ ของเกศสวยรวยมวยยมบ่เหย้าประสงค์ใส่ซองพวกพี่น้องบ้านไตคอยงาม นางธิดาบ้านเหนือมาก้อยเบิงหน้าเพื่อนซาเจ้าบุญกวงคู่พายจะมาสวยง่ายพาควรแต่งไม่ให้จะได้พ้นเขาใครควรเจ้าทั้งสองตามทำนองโบราณแต่งไว้หมอบอกไว้ว่ามือนี้วันดีก็จะเอาสองสีเงี้ยงหมอนซ่อนเสือให้จะได้สืบเสือพ่อแม่แทนเฮือนถึงปีเดือนฝนห้วยงองงามมือเจ็ดคำให้จะอยู่จำศีลมือสิบสี่สิบห้าคำให้จะยินดีตักบาตรจะได้ขาดทานศีล ควรตาให้มันอยู่ตายี่แย้มควรแก้มและควรข้างควรเดียวบางควรนุ่มพลำพร้อมไม่มาลังลอมอ้อมอยู่ผ้าขวัญว่ามาเยอะเออกวนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย ว่ามาเยอะควรเอ้ย มือนี้แม่นมือดีวันนี้แม่นมือเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่ามือนี้วันนี้คอยท่านได้แทนเฮือนก็ว่ามือนี้วันนี้ นอนหลับจะได้เงินพันนอนฝันจะได้เงินหมื่นก็ว่ามือนี้วันนี้นอนตื่นจะได้เงินแสนก็ว่ามือนี้วันนี้แขนเท้ากายแขนนางก็ว่ามือนี้วันนี้ เขาเต็มช้างล้นคือก็ว่ามือนี้วันนี้สามมือให้เจ้าได้แก้วมงคลมาทาเจ้านองามือให้เพื่อนได้เสื้อผ้ามางาเจ้านอให้แกนเท่ากายแกนนางสุขสบายพรำพร้อมไม่อ่อนหอมตั้งต่อชมเชยเจ้าเป็นเคยให้จะทำใจกวงอย่าได้กล่าวอ้างสรรพสิ่งอันใด ไล่ไกลให้เจ้าว่าเสียไล่มาเจ้าว่า เสียไรคุ้ยให้เจ้าว่าหือเจ้าจะดื้อเตะเตียวสุยลุยต่อหน้าเจ้าโคตรยาปากโพสรรพสิ่งอันใด ให้มีใจใสต่อนั่งแกนไทยเจ้าเป็นลูกไผ่ให้เจ้าหักแม่ผัว อย่าได้เว้านัวนัวควรผัวเสียงสู้เจ้าผู้หูนักปราชญ์ฟังธรรมถึงเดือนดำอย่าได้ไปเที่ยวเหรียญย่ำคำเฮือนหลังตำนั่นเม่นเฮือนอาใจคาสูงหลังใหญ่กระทอใส่ปลาลมกองกลมนั่นเม่นเฮือนพอเกยสั้นต่อหลังสูงแม่นเงินลุงและเงินป้าหลังนากวงตั้งใส่แขนนางลายลงโคมหูบหน้าแป้นปืนป่าปุงกระเบื้องดินคอ มีงอเย็นหลังสูงความปาดห้องปราสาทกาดหิงอาสนัย ให้ในเงื่อนงงนามบ่อแก้วหลังนั่นพอไงแล้วแกลูกทั้งสองให้จะมาปูนปองกินท่านอย่างไงให้จะได้หยาดน้ำยืนยิงเทราคา ให้จะมีบุตร ให้กินซีนนี่ให้กินซีนให้เจ้าทรงเฮือนอาได้กินปลาให้จะทรงเฮือนยาเพิ่นสาเจ้าบุญกวงคู่พายมีลูกใจดาผู้ประเสริฐให้เจ้าได้เร็วเกิดแก้วห่วมบูทอนให้เจ้าได้ฟังคำสอนตายายพ่อแม่ใจแปรกวงพี่น้องวงสา ตาเบื้องซ้ายเจ้าอย่าเลี้ยวดูซ้ายตาเบื้องขวาเจ้าอย่าเลี้ยวดูสู่ถึงยามแลงจะแต่งผ้าเขาถึงยามเศร้าให้จะแต่งผ้าง่ายจะได้นอนหลับหลายตื่นสวยผิดจีดให้จะจีบมากไว้ประสงค์ใส่ผ้าง่ายเจ้ามีผัวจะทิมใจเท่าเราไงน้อยให้เจ้าย้ายไพรเราไงใหญ่ให้เจ้าย้ายขูนมือมุ่งคุณของเจ้านางแก้วหมอบอกแล้วซ้ำตืมถวายพร เป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลกเจ้ามีโชคแล้วเจ้าคอยเปลี่ยนเอาทั้งเจ้าสาวและเจ้าบ่าวขวัญผัวมาสมเมียนี่นำถึงย่ำคำให้จะเข้าบ่อนนอนง่วงเงียงมอนในเจ้าหักคอให้จะตั้งหน้าต่อทำแต่ความดีความสุขมีเพียงพ่อบ่น้อยแรงคำคอยอยู่สุขสวัสดี อเนกเตโชชัยตุภวังจยมังกลังสุขังพลังอวหาวิวโห จยมังหามงคลสุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ข้าเทิน สาธุ